ยังอยู่ที่คดีฆาตกรรมนะครับหญิงชาวไทยที่โคราชที่ได้รับมรดก สิบสาม ล้านจากอดีตสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์พออดีตสามีเสียชีวิตเธอไปแต่งงานใหม่กับชาวสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกันปรากฏว่าถูกสามีใหม่ฆาตกรรมอำพรางครับ นายโรแลนด์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นสามีใหม่ของนางสาวอรทัยโพสีงามชาวบ้านอำเภอคอนบุรีที่ญาติแจ้งว่าเธอหายตัวไปนานกว่า ยี่สิบ วันล่าสุดนายโรแลนด์สามีใหม่เปิดปากรับสารภาพกับตำรวจแล้วนะครับหลังถูกเค้นสอบอย่างหนักเจ้าตัวยอมรับว่าทะเลาะกับนางสาวอรทัยจากนั้นอ้างว่าพลั้งมือบีบคอฆ่าแล้วก็นำศพของนางสาวอรทัยขึ้นมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งไว้ในไร่ข้าวโพดห่างจากบ้านพักประมาณ หก กิโลเมตรตำรวจจึงนำตัวนายโรแลนด์ไปชี้จุดในไร่ข้าวโพดและค้นหาร่างของนางสาวอรทัยในจุดที่กล่าวอ้างก่อนจะขยายผลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ